ฮุนเซน
Angkor.
No!
แม้ว่าจะส่งต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับบุตรชายในปี 2023 หากแต่ในความเป็นจริง ฮุนเซนยังคงสถานะผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศกัมพูชาอยู่ต่อไป ผ่านเครือข่ายอำนาจที่ฝังรากลึก ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนในตระกูลและบุคคลใกล้ชิด ปัจจุบันนอกจากฮุนเซนจะดำรงตำแหน่งประธานพรรคประชาชนกัมพูชา หรือ CPP แล้ว ยังดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะองคมนตรี รวมถึงประธานวุฒิสภา ซึ่งตำแหน่งหลังนี้เป็นหนึ่งในองค์คณะที่ทำหน้าที่คัดเลือกพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ของกัมพูชาด้วย ซึ่งจากมุมมองของนักวิเคราะห์ภายนอกแล้ว การนั่งตำแหน่งประธานวุฒิสภาของฮุนเซนนั้น เป็นเพราะต้องการควบคุมสถาบันกษัตริย์ของกัมพูชา ให้อยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองต่อไป รวมถึงยังสามารถใช้ตำแหน่งดังกล่าวนี้แสดงบทบาทบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศ เพื่อรักษา connection กับบรรดามิตรประเทศต่างๆ ไว้ได้ด้วย สำหรับประเด็นเรื่องทรัพย์สินของฮุนเซนผู้นำของชาวเขมรมาเนิ่นนานร่วม 40 ปีนั้น ในเดือนเมษายนปี 2011 เป็นเพียงครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้นที่ผู้นำตลอดกาลคนนี้ยอมพูดถึงทรัพย์สินส่วนตัวต่อสาธารณชน และมีการผ่านร่างกฎหมายต่อต้านการทุจริต ซึ่งมีสาระสำคัญคือการบังคับให้ข้าราชการของกัมพูชามากกว่า 25,000 คน ต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของตัวเองทุกๆ 2 ปี โดยมีบทลงโทษสำหรับผู้กระทำผิดคือปรับสูงสุด 500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 16,158 บาท และจำคุกสูงสุด 1 ปี โดยในครั้งนั้นฮุนเซนอ้างว่ารายได้เพียงทางเดียวของเขา คือเงินเดือนในฐานะนายกรัฐมนตรี ซึ่งอยู่ที่เพียง 1,150 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 37,164 บาท หรือคิดเป็น 13,800 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ 445,974 บาทเท่านั้น
No!
พร้อมกันนี้ฮุนเซนซึ่งในเวลานั้นอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรียังได้กล่าววรรคทองในประเด็นนี้เอาไว้อย่างน่าเห็นใจด้วยว่า ผมได้ปฏิบัติตามกฎหมายต่อต้านการทุจริตฉบับนี้แล้ว อย่างไรก็ดีผมคิดว่าภายในอีก 2 ปีข้างหน้าทรัพย์สินของผมคงจะลดลง เพราะนอกเหนือจากเงินเดือนแล้วผมไม่มีรายได้อื่นใด แต่ผมคิดว่าบรรดาลูกๆคงจะช่วยดูแลผม พวกเขาคงไม่ปล่อยให้ผมอดตายแน่ๆ